เอ็มมานูเอล เปอร์ตี อดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสตำนานเชลซี วิจารณ์ทีมเชลซีอย่างหนักสำหรับนโยบายการซื้อขายนักเตะในช่วงหลังๆ ว่าดูไร้ทิศทางและสับสนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของการเล็งจะปล่อยตัวคอนเนอร์ กาแล็กเกอร์ให้กับแอตมาดริดหลังจากนักเตะไม่พอใจกับสัญญาที่สโมสรได้ยื่นให้ โดยทางเปอร์ตีกล่าวว่านี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากของเชลซี การที่ยอมปล่อยตัวแข้งชั้นยอดจากอะคาเดมี่แบบนี้ แต่กลับทุ่มเงินและค่าเหนื่อยก้อนโต ซื้อดาวรุ่งที่ยังไม่พิสูจน์ตัวเองเข้ามาร่วมทีม เป็นอะไรที่ผิดพลาดอย่างมาก โดยเปอร์ตีกล่าวต่อว่า ผมรู้สึกหงุดหงิดอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรในตอนนี้ ผมกังวลมาตลอดกับ 2 ปีที่ผ่านมา ภายใต้การทำทีมของเจ้าของใหม่คนนี้ เจ้าของที่มีชื่อว่าท็อดด์ โบลี่ ผมว่าเขามีการตัดสินใจที่ผิดพลาดหลายครั้ง และเปลี่ยนแปลงทีมไปอย่างมาก ทั้งบอร์ดบริหารและเจ้าของใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างกับทีม สภาพแวดล้อมของเชลซีในตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทั้งภายในสโมสรและภายนอกสโมสร ทีมเรายังขาดการรับฟังเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลว่าพวกเขาต้องการอะไร เชลซีของเราใช้เงินไปพันกว่าล้านปอนด์แต่กลับไม่ได้อะไรกลับมาเลย บางคนได้รับสัญญาก้อนโตโดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย และตอนนี้พวกเขากำลังจะขายนักเตะที่ดีที่สุดจากอะคาเดมี่ออกไป ซึ่งเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเชลซีในฤดูกาลที่แล้ว ผมคิดว่าทีมบริหารชุดนี้ไม่ได้ให้เกียรติแข้งอะคาเดมี่ของทีมเท่าที่ควร พวกเขาเล็งที่จะปล่อยหรือขายออกตลอดเวลา บอร์ดควรทำอะไรสักอย่างเพื่อรั้งตัวกาเลเกอร์เอาไว้ ผมมองว่าสโมสรควรจะยื่นสัญญาใหม่ให้กับกาเลเกอร์ด้วยซ้ำ ยื่นให้ในค่าเหนื่อยระดับเดียวกับนักเตะที่ดีที่สุดของสโมสรที่กำลังได้รับอยู่ กาเลเกอร์ทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และต่อสู้เพื่อสโมสรเสมอมา ลองคิดดูสิว่าเขาจะคิดยังไง ถ้าหากมีนักเตะจากไหนไม่รู้ ย้ายมาร่วมทีมพร้อมกับค่าเหนื่อยที่มากกว่าเขา เรื่องที่กำลังเกิดขึ้นกับทีมในตอนนี้ทำให้ผมนึกถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเมสันเมาท์ก่อนย้ายไปแมนยู เอ็มมานูเอล เปอร์ตีทิ้งท้าย แฟนๆเชลซีหรือแฟนทีมอื่นคิดยังไงกับการมาของท็อดด์ โบลี่กันบ้างครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ทีมพัฒนาไปในทิศทางที่ดีหรือแย่ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับบอลบอยหน่อยนะครับ